คณะกรรมาธิการวิสามัญวางกรอบดำเนินงานการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติหอพัก ภายหลังจากที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้แต่งตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติหอพักพศ เพื่อศึกษาและพิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว คณะกรรมาธิการวิสามัญซึ่งได้มีการนัดประชุมครั้งแรกเพื่อเลือกประธานคณะกรรมาธิการและตำแหน่งอื่นๆรวมทั้งวางกรอบการดำเนินงานในการศึกษาและพิจารณาร่างพระราชบัญญัติไปแล้วนั้นนายวัลลภ ตังคณานุรักษ์เป็นประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญนัดประชุมคณะกรรมาธิการอีกครั้งเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติหอพักพศ เรียงตามมาตราและวางแผนการศึกษาในมาตราที่มีสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติขอแปรยติไว้อาทิมาตราสี่คำนิยามหอพักสถานศึกษาหอพักเอกชนผู้จัดการหอพักสำนักงานซึ่งครั้งนี้ที่ประชุมได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพิจารณาด้วยอาทิสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งต่างสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวแต่ควรมีการแก้ไขบางมาตราให้เหมาะสม ทั้งนี้คณะอนุกรรมาธิการได้นัดหมายให้มีการประชุมเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้อย่างละเอียดในการประชุมคราวต่อไป